สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กบจะมาบอกสูตรและวิธีการทำซอสผัดไทยของกบค่ะ สูตรนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นน้ำปลาและกลิ่นกุ้งแห้งค่ะ เจียวหอมแดงให้เหลืองปานกลาง โดยใช้ไฟกลาง หมั่นคน อย่าให้ไหม้นะคะ ให้เหลืองสีสวยประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็อ่อนกว่านี้ได้ค่ะ เดี๋ยวก็จะร้อนขึ้น สีก็จะเปลี่ยนแล้วก็จะไหม้ขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยกออกจากเตาใส่กระชอนแยกไว้เลยนะคะ ถ้าทำเหมือนกบต้องทำเร็วค่ะ แต่กบแนะนำให้แยกไว้ต่างหากนะคะ แล้วใช้กระทะหรือหม้อที่เราจะเคี่ยวนะคะ ตั้งไฟใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บใส่น้ำ แล้วก็เอาหอมเจียวที่เราเจียมไว้มาใส่รวมกัน แล้วก็เคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลาย ปล่อยให้เดือดขึ้นมาอีกครั้ง แล้วเราก็ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่เกลือ หนึ่งช้อนชาครึ่ง ถ้าใครจะใส่น้ำปลาให้ใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ปล่อยให้เดือดอีกครั้ง ใส่น้ำมันพริกเผาและพริกไทยป่น ทีนี้เราก็ปล่อยให้เขาเดือดต่อไป เคี่ยวต่อไปด้วยไฟกลางนะคะ อีก ยี่สิบ นาทีก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความเหลวความข้นก็อยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะค่ะว่าจะเอาแบบไหนนะคะ ตอนนี้กบเคี่ยวมาได้ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ความเหนียวก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครอยากให้เหนียวมากกว่านี้ก็ต่อได้อีกนะคะ ตามใจเลยค่ะ แต่ว่าของกบที่อยู่ที่นี่อากาศมันเย็นค่ะ กบจะเอาประมาณนี้ เพราะว่าเวลาที่เขาเย็นเขาก็จะหนืดลงอีกค่ะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ ความหนืด สีของน้ำซอสจะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับน้ำมะขามนะคะ เพราะว่าน้ำมะขามมันก็จะมีสีออกสีคล้ำกับสีแดงๆนะคะ รสชาติก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ ต้องให้เราชิมดูนะคะว่าชอบเปรี้ยวประมาณไหน เพราะว่ามะขามบางเจ้าก็จะหวาน มะขามบางเจ้าก็จะเปรี้ยว บางตัวก็จะกลมกล่อมค่ะ สวัสดีกันท้ายคลิปนะคะ คือสูตรที่กบทำในวันนี้นะคะ เป็นสูตรที่กบทำให้ฝรั่งที่นี่ทานค่ะ ทำให้คุณสามีทาน ทำให้ลูกสาวทานนะคะ เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นน้ำปลาค่ะ แล้วก็ลูกสาวไม่กินกุ้ง เอ่อ ก็จะเห็นว่าในสูตรกบไม่มีกุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งจะต้องใส่ก่อนที่เราจะเคี่ยวค่ะ คือใส่ทุกอย่างลงไปให้หมดแล้วก็เคี่ยวต่อไปอีกสัก ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบห้า นาที อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบหนืดข้นประมาณไหนนะคะ กบก็จะให้หนืดประมาณนี้เพราะว่าที่นี่อากาศมันเย็นค่ะ ลบสี่องศา เวลาที่เอาไว้ข้างนอกยังไม่ได้เข้าตู้เย็นนะคะ มันก็จะหนืดขึ้นมาอีก กบชอบน้ำซอสที่ไม่ถึงกับหนืดมาก เวลาที่เราเอาไปผัดมันก็จะทำให้เส้นไม่ติดกัน แล้วก็จะคนแบบคนให้มันเข้าเส้นอะถึงเครื่องถึงอะไรดีค่ะ แล้วเส้นมันก็จะอ่อน ไม่พันกันไม่แฉะ อย่างนี้นะคะ กบชอบน้ำที่มันเหลวๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปปรุงกันอีกทีนะคะ รสชาติ เอ่อ อย่างที่บอกนะคะ มะขามมันก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่สายพันธุ์ แล้วแต่ยี่ห้อที่เราเอามาใช้ ยี่ห้อที่กบใช้ก็จะมีสองยี่ห้อ อีกยี่ห้อหนึ่งมันจะเปรี้ยวกลมกล่อมดีมากๆ เอ่อ อันนั้นทำไปหมดแล้วให้กับเพื่อนคุณสามี ส่วนที่กบทำในวันนี้กบซื้อมาเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะ แต่ว่า เอ่อ ก็ใช้ เอ่อ ใช้เกลือค่ะ ใช้เกลือตัดไป เอ่อ พอดีว่าสามีกบก็กินเค็มด้วยแหละค่ะ กินเค็มกับกินเปรี้ยวมันก็เลยพอดีกัน ถ้าใครไม่ชอบรสชาติที่กบปรุงให้วันนี้ก็สามารถเติมแต่งเพิ่มได้อีกค่ะ
ตอนนี้น้ำซอสก็เย็นตัวลงแล้วค่ะ ความเหนียวแล้วก็สีแบบนี้เลยนะคะ ที่กบชอบค่ะ ต่อไปเราก็ใส่ขวดโหลได้เลยค่ะ
ปล่อยให้น้ำซอสเย็นก่อนนะคะ ค่อยเก็บใส่ขวดโหลแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นค่ะ แต่กบก็ไม่รู้ว่าเราจะเก็บได้นานถึงสามเดือนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าก็ไม่เคย เอ่อ ถึงสามเดือนสักทีค่ะ หมดก่อนตลอดเลย <laughs> แต่กบว่ามันน่าจะเก็บได้นานนะคะ เพราะว่าขั้นตอนทุกอย่างของเราก็เอ่อต้มจนเดือดอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ กบว่ามันน่าจะอยู่ได้นานอยู่ค่ะ ก็ให้สังเกตว่าเวลาที่เราเปิด เอ่อ ฝาขวดแล้วมันมีเชื้อราหรือว่ารสชาติมันเปลี่ยนไปนั่นแหละค่ะ ก็เอาทิ้งได้เลยค่ะ ไม่ต้องกินค่ะ อีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ ลืมบอก ขั้นตอนที่ใส่พริกชี้ฟ้าแห้งค่ะ พริกชี้ฟ้าแห้งเอาไปแช่น้ำ ก็คือเอาเมล็ดออกแล้วไปแช่น้ำแล้วก็เอามาตำให้ละเอียดนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ใส่ตอนที่เราใส่กุ้งแห้งเหมือนกัน ขั้นตอนที่เราจะเคี่ยวนะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มสีให้สีสันสวยค่ะ แต่ว่ากบอยู่ที่นี่กบไม่มีพริกตัวนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ แต่ว่าแค่นี้สีสันจากมะขามก็โอเคใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ซอสผัดไทยค่ะ เอ่อถ้าใครได้ลองไปทำตามแล้ว มีรสชาติออกมายังไงก็เข้ามาคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันค่ะ เอาอย่างนี้ละกัน ถ้าเกิดว่าเขาให้ลงรูปได้ก็น่าจะดีเนาะ จะได้เอามาอวดกันว่าทำเสร็จแล้วออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่ติดตามกบใหม่ๆด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณคนเก่าๆที่ยังติดตามตลอดมานะคะ ให้กำลังใจกันตลอดมาค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ